เหยื่อรำบ่มคือเก่าครับพี่น้อง รำบ่มครูเจ๊าะลูกอีสานครับ สูตรเดิมครับผม พร้อมลุย มาครับผมปลาอย่างเงี้ยครับมันมัน ปลาอีกำครับพี่น้องทำงานแล้วครับ ยำลำบ่มครับทำงานแล้วตัวงามเลยครับ สุดยอดครับ บริทายให้เบิ้งตอนเอาครับพี่น้องมันอยู่ฟังคุณ นะครับมันมัน ครับพี่น้องตอนนี้ครับตอนนี้ หลังจากไปตกปลามาพี่น้องครับ เวลาประมาณเที่ยงครับ ไปปลามาก้อยครับพี่น้อง นี่ครับลูกไส้กำลังเห็ดอยู่ครับ ปลาตะโกกบ่ครับครับอืมนี่ก็ปลาอีกำครับ เดี๋ยวจะก้อยแซ่บๆครับ พอดีอยากได้กินพี่น้องปลามือนี่น้ำมันลดครับบ่ค่อยกินปานใดกินห่างตัว พี่น้องคนดังเลยครับนี่
ดังอีกแล้วครับ
โอ้ยผู้นั้นกำลังลุกบึมๆเลยครับคนดังครับ พานนั่นครับกำลังดังไฟครับ แต่งกินอีกแล้วครับพี่น้องมือนี้
วันหยุดครับ
วันหยุดครับหาอยากหากินครับเพราะได้อยากได้กิน
ฝากกับตกแห้งแรง ไอ้หลายตัวอยู่ตัวละวะ
มันได้หลายอยู่แต่ว่ามันหันตัวน้อย โอ้ผักกระโดนคืองามเลยครับพี่น้อง เก็บไปกินกับก้อยปลาเลยนะครับคือหมดหลายเลย ผักริมรั้วครับ ผักกระถินก็มี
โอ้ยสมอยมอย โอ้ยปล่อยแม่ อาจารย์มาเจ้าสุด ดูเราแล้วจะได้ จำไม่ได้เสียแต่ว่า ทำเรื่องกันอยู่
สุดยอดเลยครับ
ถ่ายท่าพร้อมไหมเนี่ย
เกลือครับ หัว ก้อยปลาป่ะครับ
ครับผม
อู้เป็นตาแซ่บคักครับ
แต่ว่า
หอมหอมไม่ห่วยเลยครับ
หอมหอมตุ๋นมาครับ
โอ้ยเมนูหลายเลยครับมื้อนี้ มาครับกินข้าวครับพี่น้อง
มาจะไปเอาตองกล้วย
โอ้ ยสุดยอดครับ
มาจะไปเอาตองกล้วยก็เลย
อันนี้ก้อยปลาครับ
นอนเด่นอยู่หั่น
อันนี้ก้อยปลาครับ
หอมหมดแต่หอยหอมตัวปลา
อันนี้ต้มปลาครับ อันนี้ตำบักหุ่งครับโอ้ยพี่น้อง มาครับ
หอมหมดแต่หอย
กินน้ำกันครับผักพูดนะครับเบิ่งผัก บอดผักก็ปวดครับ
มันก็โดนเซ่ก็มีเลยครับ
โอ้
โอ้ยครับ
ย ยอด คักคักแซ่บแซ่บ